บทที่สองร้อยเจ็ดสิบถึงชายฝั่ง โดยปกติแล้วหัวอีเห้าขอให้เซียนซือเหวินช่วยเขาสร้างไกวิญญาณที่บินได้เช่นนี้ อาศัยความปรารถนาของเขาที่มีต่อตงเอ๋อ ในไม่ช้าทุกคนก็รีบขึ้นไปบนท้องฟ้าที่ความสูง หนึ่งพัน เมตรเมื่อมองจากด้านล่าง เป็นเรื่องยากที่จะมองเห็นได้ชัดเจนด้วยสายตาของคนทั่วไป พวกเขาคงคิดแต่ว่ามีนกผ่านไปมาบนท้องฟ้าเท่านั้น ในบรรดาผู้คนทั้งหมดจี้จือเฉินเป็นคนที่คุ้นเคยกับการนำทางวิญญาณน้อยที่สุด โดยปกติแล้วเขาจะไม่ได้สัมผัสอุปกรณ์อื่นใดนอกจากดาบของเขาเอง หากไม่ใช่เพราะการทุบตีครั้งนี้เขาอาจจะปฏิเสธที่จะไปการควบคุมวิญญาณนำทางในเวลานี้ค่อนข้างจะอึดอัดเล็กน้อย และใบหน้าที่หล่อเหลาของเขาก็ดูเย็นชามากขึ้น เมื่อไกวิญญาณบินไปถึงระดับที่เจ็ดมันจะปล่อยโล่นำทางวิญญาณเพื่อปกป้องผู้ใช้อีกด้วย โล่ก็ถูกนำเสนอในรูปทรงเพรียวบางเพื่อลดแรงต้านลมในอากาศให้มากที่สุด แน่นอนว่าเมื่อใช้อุปกรณ์นำทางวิญญาณระดับนี้มันจะต้องใช้พลังวิญญาณค่อนข้างมาก ยกเว้นจี้จือเฉินทุกคนยังคงเป็นหกวงแหวนแม้ว่าพวกเขาจะสามารถใช้มันได้ แต่พวกเขาจะไม่สามารถบินได้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานหากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากขวดที่ปิดสนิท เทคโนโลยีการปิดผนึกขวดนมได้เริ่มนำมาใช้อย่างเต็มที่ในเครื่องนำทางวิญญาณต่างๆที่ผลิตโดยนิกายถัง ไกวิญญาณบินแต่ละตัวที่พวกเขาใช้อยู่ตอนนี้มีขวดนมปิดผนึกระดับหกจำนวนสี่ขวด ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากใช้ระดับเจ็ดแค่ค่าปิดผนึกขวดถึงระดับเจ็ดนั้นสูงเกินไปและก็หรูหราจริงๆหลังจากพิจารณาความคุ้มค่าแล้วเซียนซือเหวินก็เลือกขวดนมระดับหกสี่ขวดให้พวกเขา เมื่อมองดูทิวทัศน์ที่ผ่านไปอย่างรวดเร็วใต้เท้าของเธอ หนานชิวชิวก็ตะโกนด้วยความตื่นเต้นเป็นครั้งคราว อย่างไรก็ตามด้วยโล่นำทางวิญญาณที่ปกป้องเขาเขาไม่กลัวลมที่พัดปะทะหน้า ฮัวอีเห้าและคนอื่นๆไม่ได้บินตรงไปยังอาณาจักรสุริยันจันทรา แต่ก่อนอื่นบินไปทางใต้สักพักหนึ่งทางทิศใต้ของสถาบันสื่อไหลเคอร์คือป่าชิงโต้ หลังจากผ่านป่าชิงโต้พวกเขาก็เข้าสู่ป่าชิงโต้แน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะบินตรงเหนือป่าชิงโต้ กับเพื่อนๆของเขานั่นจะเป็นการกระทำที่เป็นการแสวงหาความตาย ดังนั้น หลังจากเข้าใกล้ป่าใหญ่ชิงโต้แล้วหัวอีห้าวก็เริ่มหันหลังกลับและบินต่อไปไปทางตะวันตกเฉียงใต้ เข้าสู่อาณาจักรชิงหลัวห่างจากป่าใหญ่ชิงโต้ประมาณหลายสิบไมล์ หลังจากนั้นมันก็ยังไม่ได้บินไปทางทิศตะวันตก แต่ยังคงมุ่งหน้าไปทางใต้ราวกับว่ามันจะข้ามอาณาจักรชิงหลัง ความเร็วในการบินของไกวิญญาณบินระดับที่เจ็ดนั้นเร็วเกินไปจริงๆหลังจากผ่านไปนานกว่าหนึ่งชั่วโมงพวกเขาก็เจาะเข้าไปในอาณาจักรชิงหลัวไปเกือบห้าร้อย ไมล์ และเข้าสู่ดินแดนห่างไกลจากตัวเมืองของอาณาจักรชิงหลัว ขณะที่เราบินไปทางใต้อุณหภูมิก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น สวีซานสืออดไม่ได้ที่จะคิดถึงฮัวอีห้าวและถามว่าน้องชายเราจะเป็นยังไงบ้างทำไมฉันถึงรู้สึกว่าทิศทางผิด ฮัวอีห้าวกล่าวว่าไม่มีอะไรผิด คราวนี้เราจะสร้างวงกลมใหญ่แล้วเข้าสู่อาณาจักรสุริยันจันทรา จะใช้เวลานานกว่าเล็กน้อยแต่ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เราจะรับประกันความสำเร็จของแผนของเรา ใช่สวีซานสือไม่ได้ถามคำถามอีกต่อไปหลังจากได้รับคำตอบนี้ เหอชัยโถมีความมั่นใจในฮัวอีเฮ่ามากกว่าที่เขาทำดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วเขาจึงไม่ถามอะไรอีก ส่วนอีกสี่คนดูเหมือนจะไม่รู้จักทิศทางดีนักพวกเขาแค่ตาม เริ่มตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงฮัวอีห้าวและพรรคพวกของเขาลงไปที่พื้นเพื่อพักผ่อน ในขณะที่ทุกคนกำลังกินและดื่มพวกเขาก็เปลี่ยนขวดนมปิดผนึกชุดใหม่ให้สะดวกจริงๆแม้ว่าพวกเขาจะบินเป็นเวลาหลายชั่วโมงแต่พลังวิญญาณของพวกเขาก็เกือบจะหมดไป ฮัวอีห้าวหยิบแผนที่ออกมาแล้วดูอย่างระมัดระวังโดยพยักหน้าเป็นครั้งคราว สวีซานสือเอนตัวลงใต้ต้นไม้ใหญ่รู้สึกถึงความอบอุ่นจากทางใต้หลับตาลงและผ่อนคลาย อูเหอไฉโถอยู่ไม่ไกลจากเขาและสายตาของเขาก็จ้องมองไปที่ฮัวอีห้าว เขาได้ดำเนินแผนการทหารแบบสุดโต่งร่วมกับฮัวอีห้าว และเขารู้ประสบการณ์ของฮัวอีห้าวในการปฏิบัติการดังกล่าวหลังแนวข้าศึก ด้วยพลังจิตที่เฉียบแหลมและวิจารณญาณที่แม่นยำควบคู่ไปกับความรู้และประสบการณ์ที่เขาเรียนรู้ตั้งแต่ต้นเขาจะไม่มีวันไปในทิศทางที่ผิด หลังจากพักผ่อนได้หนึ่งชั่วโมงเขาก็ออกเดินทางอีกครั้ง คราวนี้ฮัวอีเฮาเริ่มปรับทิศทางของเขาบ่อยขึ้นในไม่ช้าแม้แต่คนอื่นๆ ที่ไม่เก่งในการระบุทิศทาง ก็พบว่าสถานที่ที่พวกเขาบินไปนั้นเกือบทั้งหมดเป็นถิ่นทุรกันดารหรือพื้นที่เพาะปลูก และพวกเขาไม่ได้ผ่านเมืองใดๆเลย หนานชิวชิวถึงกับถามแปลกๆว่าอาณาจักรชิงหลัวเจริญรุ่งเรืองมากไม่ใช่หรือ ทำไมพวกเขาไม่พบเมืองเดียวตลอดทาง อย่างไรก็ตามคำถามโง่ๆของเธอได้รับคำตอบโดยตรงจากเย่กู่อี้ในนามของฮัวอีเฮาผู้ชายคนนั้นตั้งใจทำ ใช่ฮัวอีเฮาจงใจเลี่ยงเมืองและบินไปกับทุกคน ด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของเครื่องนำทางวิญญาณ ทั้งสามประเทศที่แต่เดิมเป็นของทวีปโต้หลัวเริ่มให้ความสนใจกับพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลาดตระเวนทางอากาศ เมื่อฮัวอีห้าวและหวังชิวเอ๋อไปที่ป่าตะวันตกพวกเขาถูกค้นพบโดยไกด์ตรวจจับอากาศในเมืองวิญญาณสวรรค์ เมืองหลวงของอาณาจักรวิญญาณสวรรค์ครั้งนี้เขาได้เรียนรู้บทเรียนและไม่เคยผ่านเมืองเลย อย่างไรก็ตามขอบเขตของการนำทางวิญญาณในการตรวจจับทางอากาศยังมีจำกัด และเป็นไปไม่ได้ที่จะวางพวกมันไว้ทั่วประเทศ ตราบใดที่คุณไม่เข้าไปในเมืองคุณก็สามารถหลีกเลี่ยงปัญหาส่วนใหญ่ได้ ด้วยวิธีนี้ฮัวอีเฮาจึงพาทุกคนบินเป็นเวลาหกชั่วโมง จนกระทั่งท้องฟ้าค่อยๆมืดลงอุณหภูมิก็ลดลงและเขาก็พร้อมที่จะลงจอด แต่ในขณะนั้นจู่ๆหนานชิวชิวก็อุทานออกมาว่าดูสิที่นั่นมีอะไรอยู่ ทุกคนมองไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัวและทุกคนก็ตกใจพร้อมกัน มันเป็นโลกสีทองที่ปลายขอบฟ้าแสงสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนส่องแสง และดวงอาทิตย์ก็ค่อยๆสิ้นสุดลงด้วยความเจิดจ้านี้ รอยยิ้มปรากฏขึ้นที่มุมปากของฮัวอีเฮาในที่สุดจุดหมายแรกของเขาก็มาถึง นั่นคือทะเลนี่มันเรื่องอะไรกันเมื่อพระอาทิตย์ตกดินพระอาทิตย์ก็ส่องแสงไปที่ทะเลหน้าตาก็จะเป็นเช่นนี้ เย่กูอี้มองไปในระยะไกลดวงตาของเขาก็เบลอเช่นกันพระอาทิตย์ตกที่ทะเลสวยงามจริงๆใช่สิ่งที่พวกเขาเห็นคือทะเลถ้าให้พูดตรงๆก็คือชายฝั่งทะเลใต้ของอาณาจักรชิงหลัว หลังจากบินด้วยความเร็วสูงสุดหกชั่วโมงพวกเขาก็ออกเดินทางจากเมืองเชรก และข้ามอาณาจักรชิงหลัวทั้งหมด จากชายแดนทางตอนเหนือของอาณาจักรชิงหลัวไปจนถึงชายฝั่งทะเลใต้ แม้ว่าภายใต้การนำของฮัวอีเฮาพวกเขาใช้ทางอ้อมหลายครั้งเนื่องจากต้องไปทั่วเมือง แต่ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงที่นี่ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ทำไมถึงมีทะเลอีเฮา พวกเราอยู่ที่ไหน จิงจือหยานถามด้วยสีหน้าประหลาดใจ ฮัวอีเฮากล่าวว่านี่ควรเป็นชายฝั่งทะเลใต้ของอาณาจักรชิงหลัวหลังจากการบินมาหนึ่งวัน เราก็ข้ามอาณาเขตชิงหลัวทั้งหมดพรุ่งนี้เราจะไปที่ทะเลแล้วบินไปทางตะวันตกตามแนวชายฝั่งโดยอ้อม จากทะเลสู่อาณาจักรสุริยันจันทราภายในอาณาเขต แม้ว่าจิงจือหยานจะสับสนเล็กน้อยเกี่ยวกับถนนแต่เธอยังคงมีความรู้เกี่ยวกับแผนที่ทั่วไปอยู่บ้าง เธอตกตะลึงและพูดว่าเข้าไปในวงกลมใหญ่ขนาดนี้คุณจะทำอะไร ฮัวอีเฮากล่าวว่าเพื่อที่จะเข้าสู่อาณาจักรสุริยันจันทราด้วยวิธีที่ปลอดภัยที่สุด เราต้องทำสิ่งนี้ตอนนี้ขอบเขตของอาณาจักรสุริยันจันทราอาจจะถูกปกคลุมไปด้วยการนำทางวิญญาณการตรวจจับ เป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าไปโดยตรงชายแดนโดยไม่ถูกค้นพบ ดังนั้นผู้เฒ่าเสวียนจึงตัดสินใจว่าการดำเนินการช่วยเหลือครั้งนี้จะเป็นด้านสว่างและด้านมืดผู้คนล้วนเพื่อช่วยผู้คน จิงจือหยานสูดอากาศเย็นต้องมีคนถูกจับกุมอย่างน้อยสี่หรือห้าร้อยคนใช่ไหม เราจะช่วยเหลือพวกเขาทั้งหมดด้วยพวกเราเพียงไม่กี่คนได้ไหม ฮัวอีเฮาหัวเราะและพูดว่าคุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ และศัตรูก็จะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เช่นกัน ตราบใดที่พวกเขาสามารถเห็นอยู่เสมอว่าฉันลืมสิ่งหนึ่งไป ผู้คนที่เราต้องการช่วยเหลือนั้นไม่ใช่คนธรรมดาแต่ละคนพวกเขามีความสามารถในการต่อสู้ที่ดี หัวใจของจิงจือหยานสั่นไหวและเธอก็เข้าใจเป้าหมายและแผนการที่ทำในครั้งนี้อย่างคลุมเครือแล้ว ฮัวอีเฮาพูดเสียงดังทุกคนได้โปรดทำงานหนักขึ้น วันนี้เราจะบินไปที่ชายหาดและพักผ่อน เราจะจับปลาทะเลและทำบาร์บีคิวให้คุณในตอนเย็น หลังจากเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันคำว่ากินก็น่าดึงดูดใจมากกว่าสิ่งอื่นใดอย่างไม่ต้องสงสัย หลังจากได้ยินประโยคนี้ความเร็วในการบินของทุกคนก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก มุ่งหน้าไปสู่ทะเลอันเป็นประกายมันบินไปเหมือนลูกนกนางแอ่นกระโดดเข้าไปในป่า คำพูดที่ว่ามองขึ้นไปบนภูเขาแล้ววิ่งไปหาความตายเป็นคำที่สมเหตุสมผลจริงๆตั้งแต่เห็นแนวชายฝั่งจนถึงเวลาที่บินไปชายทะเลพวกเขาบินไปนานกว่าครึ่งชั่วโมงแล้วเมื่อพวกเขามาถึงชายหาดก็มืดสนิท กู้อี้มาจับปลากับฉันหน่อยสิฮัวอีเฮ่าโบกมือให้เย่กูยี่ ทำไมต้องเป็นฉันเย่กูอี้ถามอย่างสงสัย เพราะว่าคุณสามารถให้แสงสว่างแก่ฉันได้ ปลาก็เหมือนที่สว่างไสว คุณคุณใช้จิตวิญญาณทูตสวรรค์ของฉันเพื่อให้แสงสว่างแก่คุณจริงๆหรือ ฮัวอีเฮ่าเหลือบมองเธอแล้วพูดอย่างใจเย็นถ้าไม่ทำได้อย่ากินมันทีหลัง เย่กูอี้จ้องมองเขาอย่างดุเดือดโดยนึกถึงสิ่งที่สวีสารสือเคยกล่าวไว้ ปลาย่างของฮัวอีเฮ่านั้นอร่อยและหวาน ดังนั้นในที่สุดเขาก็ยอมจำนน เขาทำหน้าบูดบึ้งและปล่อยปีกนางฟ้าของเขาอย่างไม่เต็มใจและบินไปที่ทะเล ฮัวอีเฮ่ายิ้มเล็กน้อยแตะเท้าของเขาและรีบวิ่งลงทะเลด้วยการกระโดดเพียงไม่กี่ครั้ง เย่กูอี้ถูกลอยอยู่ในอากาศและมองไปที่ฮัวอีเฮ่าด้านล่าง เธอรู้สึกประหลาดใจที่เห็นว่าฮัวอีเฮ่าไม่ได้ใช้เครื่องนำทางวิญญาณที่บินได้แต่เพียงเดินบนคลื่นและเดินลงทะเลโดยตรง ใช่การระเบิดความเร็วของไกวิญญาณที่บินได้นั้นแข็งแกร่งมาก แต่ในแง่ของการควบคุมความเร็วต่ำไม่มีวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่สามารถบินได้จริงๆสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าฮัวอีเฮ่าของเธอกลับสงบและสงบราวกับกำลังเดินเล่นอยู่ในสวน ผู้ชายคนนี้ทำมันได้อย่างไรเขามีแหวนแค่ห้าวงจริงๆเหรอ เย่กูอี้ตกใจและคิดด้วยความประหลาดใจ ในไม่ช้า เธอก็ค้นพบว่าทำไมฮัวอีเฮ่าถึงสามารถหยุดที่ทะเลได้ทุกครั้งที่เขาก้าวไปข้างหน้า น้ำแข็งชิ้นเล็กๆจะควบแน่นบนพื้นผิวทะเลเพื่อจับตัวเขาและป้องกันไม่ให้เขาล้ม และคลื่นที่กระเพื่อมดูเหมือนจะไม่มีผลกระทบต่อเขาเลย เย่กูอี้ถอนหายใจและรีบตามเขาไป น้ำทะเลเป็นสีฟ้าและใสแม้ว่าดวงอาทิตย์จะตกในเวลานี้ แต่ภายใต้แสงของจิตวิญญาณการต่อสู้ของเทวดาที่ปล่อยออกมาจากเย่กูอี้ เรายังคงมองเห็นความงามและความมหัศจรรย์ของโลกใต้น้ำได้ไม่ชัดเจน ฮัวอีเฮ่าไม่ได้ลงไปในทะเลลึกเกินไปคุณต้องรู้ว่าจำนวนสัตว์วิญญาณที่อาศัยอยู่ในทะเลนั้นมีอย่างน้อยสิบเท่าบนบก ยกเว้นปรมาจารย์วิญญาณทะเลบางคนที่อาศัยอยู่ริมทะเลมีเพียงไม่กี่คนที่กล้าที่จะเข้าใจ นิสัยของสัตว์วิญญาณแห่งท้องทะเลลึกลงไปในทะเล กูอีทำให้มันสว่างขึ้นฮัวอีเฮ่าชี้ไปทางเย่กูอี้ซึ่งลอยอยู่เหนือหัวของเขา เย่กูอี้หันหน้าไปราวกับว่าเขาไม่ได้ยินและไม่สนใจเขา หยุดสร้างปัญหาได้แล้ว คุณหิวไหมฮัวอีเฮ่าพูดอย่างช่วยไม่ได้ ราวกับกำลังเกลี้ยกล่อมน้องสาวของเขาอันที่จริงเย่กูอี้มีอายุมากกว่าเขาห้าหรือหกปี ฮึมเย่กูอี้ส่งเสียงกรน แต่ปีกด้านหลังของเขากลับสว่างขึ้น และแสงสีทองอันนุ่มนวลก็ตกลงมาจากท้องฟ้าในค่ำคืนนี้ที่เพิ่งตกลงมา บนทะเลที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้จู่ๆก็เกิดภาพอันงดงามขึ้นมา ดังที่ฮั่วหยูหาวพูดไว้ปลาเหมือนสถานที่ที่มีแสงสว่าง หลังจากนั้นไม่นานก็มีร่องรอยของฝูงปลาอยู่ในน้ำทะเลใต้ฝ่าเท้าของพวกเขา คุณวางแผนจะจับพวกมันยังไงล่ะมีพวกเราหลายคน ดังนั้นเราต้องกินเยอะๆใช่ไหม เย่กูอี้ถามฮัวอีเฮาอย่างสงสัยแม้ว่าการฝึกฝนของเธอจะไม่อ่อนแอ แต่สามัญสำนึกในชีวิตของเธอก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นจริงๆเธอมุ่งความสนใจไปที่การฝึกฝนมาตั้งแต่เด็ก ไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยที่จะบอกว่าเธอไม่เคยแตะต้องทะเล ดังนั้นแม้ว่าเธอจะแสวงหาอาหารอร่อย แต่เธอก็อยากรู้มากขึ้นว่าชายหนุ่มผู้เคยเอาชนะเธอปรุงอาหารปลาได้อย่างไร รอดูไปก่อนฮัวอีเฮายิ้มเล็กน้อยและร่างกายของเขาเริ่มเรืองแสงด้วยแสงสีฟ้า ทันทีที่ชั้นสีฟ้าเทอร์ควอยปรากฏขึ้นน้ำทะเลโดยรอบก็หยุดนิ่งเล็กน้อย จากนั้นเย่กายอีก็เห็นเท้าของฮัวอีเฮาอยู่บนพื้น เมื่อร่างกายของเขาเป็นศูนย์กลางพื้นผิวทะเลที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางห้าเมตรก็แข็งตัว และจากนั้นก็ถูกยกขึ้นด้วยการลอยตัวของน้ำทะเล ในเวลานี้ดูเหมือนว่าฮัวอีเฮายืนอยู่บนภูเขาน้ำแข็งในภูเขาน้ำแข็งนี้ ปลาจำนวนมากที่เพิ่งแหวกว่ายยังคงรักษาท่าว่ายน้ำเดิมไว้ดูเหมือนว่ามีปลาอย่างน้อยร้อยตัวถูกแช่แข็งอยู่ในนั้น นี่มันไม่ง่ายและหยาบคายเกินไปเหรอเย่กูอี้พูดอย่างว่างเปล่า ฮัวอีเฮายิ้มให้เธอและพูดว่าบางครั้งความเรียบง่ายก็สวยงามไปเธออย่ากลับไป ขณะที่เขาพูดเขาก็โบกมือไปข้างหลังลมแรงสองลูกพัดมา และน้ำแข็งๆอยู่ใต้เท้าของเขาราวกับตัวเล็กๆเรือก็แล่นเข้าฝั่งตามคลื่นลมแรง มันน่าสนใจมากที่มันได้ผลเย่กูอี้อยากรู้เกี่ยวกับฮัวอีเฮามาโดยตลอด และเมื่อเขาเห็นว่าเขาใช้วิธีนี้ในการจับปลาจริงๆเขาก็อดไม่ได้ที่จะสนใจอย่างมาก เย่กูอี้และหนานชิวชิวเป็นเพียงคนเดียวที่ไม่แตะต้องเมื่อฮัวอีเฮากลับมาที่ฝั่งพร้อมกับน้ำแข็งก้อนใหญ่ของเขา ฮัวอีเฮาและสวีซานสื่อค้นพบฟืนแห้งจำนวนมากแล้วจึงจุดไฟ เขายังต้มหม้อน้ำร้อนด้วยหม้อที่เขาเอามาด้วย แม้ว่าจี้จือเฉินจะเงียบแต่เขาไม่ใช่คนไม่กินดอกไม้ไฟมาก่อนเขาเคยมีบทบาทในการสับฟืนมาก่อน ในส่วนของการก่อไฟและจุดไฟและการตั้งหม้อล้วนเป็นเครดิตของจริง ซีเอียน ในเวลานี้หนานชิวชิวหน้าแดงมากขณะที่เธอยืนเคียงข้างเพราะเธอไม่ได้ทำอะไรเพื่อช่วย เดิมทีฉันอยากช่วยจิงจือหยานแต่ฉันกลับคว่ำหม้อโดยไม่ได้ตั้งใจ สวีซานสือพาเขาออกไปทันทีไม่เช่นนั้นคืนนี้คุณจะไม่สามารถดื่มซุปร้อนๆได้ ฮัวอีเฮาเข้ามาและพูดด้วยรอยยิ้มเราเกือบจะพร้อมแล้วฉันจะเริ่มทำอาหารตอนนี้ พี่รองโปรดทำซุปผักด้วยเราไม่สามารถกินแค่ปลาย่างได้ฉันจะได้ปลาสองตัวไว้วางไว้บนโต๊ะทีหลังซุปผักจะอร่อยกว่าแน่นอน อาหารก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนทหารสุดโต่งเช่นกัน แม้ว่าฮัวอีเฮาจะไม่กล้าพูดว่าเขารู้จักปลาทั้งหมดที่สามารถกินได้ แต่เขาไม่มีปัญหาในการรู้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปลาที่มนุษย์รู้จัก หลังจากเก็บกิ่งก้านบางส่วนแล้วใช้คล้องปลาผ่านฮัวอีเฮาก็กลับไปที่ชายหาด ด้วยการฝึกฝนน้ำแข็งขั้นสูงสุดของเขาเขาไม่เพียงแต่เก่งเรื่องน้ำแข็งเยือกแข็งเท่านั้น เขายังเก่งเรื่องการละลายน้ำแข็งอีกด้วยปลาทะเลสดชิ้นหนึ่งผ่านมือของเขา และถูกตัดและทำความสะอาดอย่างรวดเร็ว วางบนกิ่งและวางบนใบไม้ขนาดใหญ่ที่เขาและกะหล่ำปลีพบก่อนหน้านี้ การเคลื่อนไหวของฮัวอีเฮารวดเร็วมากเย่กูอี้ที่อยู่ด้านข้างก็ดีใจที่ได้พบและต้องการช่วยเธอ อย่างไรก็ตามเมื่อเขาเริ่มต้นเขาก็ตระหนักว่าสิ่งที่ดูเหมือนง่ายไม่จำเป็นต้องง่ายขนาดนั้น หลังจากเล่นกับมันมาเป็นเวลานานปลาตัวหนึ่งก็ถูกแยกออกแต่เกล็ดของมันเละเทะไปหมด และมีเลือดปลาอยู่บนมือด้วยซ้ำผลลัพธ์สุดท้ายก็คือปลาตัวน้อยผู้น่าสงสารตัวนี้ถูกย่างจนเป็นถ่าน โดยตรงด้วยพลังแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ภายใต้ความโกรธของใครบางคน แม้ว่าเขาจะไม่พอใจเล็กน้อย แต่ในที่สุดเย่กูอี้ก็ไม่ทำอีกหลังจากล้างมือแล้ว เธอคิดว่านี่เป็นความเมตตาต่อปลาอย่างน้อยก็ปล่อยให้ปลาเหล่านี้เข้าไปในท้องของเธอในรูปของซากศพทั้งหมด เมื่อนั่งอยู่บนชายหาดดวงตาของเย่กูอี้ค่อยๆหมองคล้ำ ในขณะที่เขาเฝ้าดูการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วของฮัวอีเฮาแต่ไม่รีบร้อนใดๆผู้ชายตรงหน้าฉันหน้าตาไม่หล่อแต่ส่วนใหญ่เขาหุ่นดีฉันไม่รู้ว่าฉันเคยเห็นกี่คนที่หล่อกว่าเขา แต่ทำไมภายใต้แสงจันทร์ที่ค่อยๆปรากฏบนท้องฟ้าเขาจึงดูแลปลาอย่างใจเย็น แต่เขากลับมีเสน่ห์แปลกๆผู้ชายจะดูดีที่สุดเมื่อทำงานใช่ไหมเย่กูอี้บอกตัวเองสิ่งนี้ในใจ อย่ามองสิฉันมีคนรักอยู่แล้วขณะที่เย่กูอี้กำลังงุนงงจู่ๆฮัวอีเฮาก็เงยหน้าขึ้นและยิ้มให้เธอ ทันใดนั้นเย่กูอี้ก็รู้สึกหนาวสั่นในใจ คำพูดที่ดูตลกของฮัวอีเฮาเต็มไปด้วยเรื่องตลกระหว่างเพื่อนดูเหมือนว่าจะมีคำใบ้เตือนอยู่ในนั้น ความรู้สึกนี้ทำให้เย่กูอี้รู้สึกอึดอัดเล็กน้อยจริงๆและเขาก็อดไม่ได้ที่จะพูดอย่างติดตลก คุณเป็นอะไรไปด้วยรูปร่างหน้าตาของคุณเป็นไปได้ไหมที่ฉันซึ่งเป็นน้องสาวคนเล็กจะยังตกหลุมรักคุณอยู่หึๆ พูดจบเธอก็ลุกขึ้นยืนเขาก็ลุกขึ้นหันหลังเดินไปทางกองไฟ ฮัวอีเฮาส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้คิดกับตัวเองเป็นการดีที่สุดที่จะดูถูกเขา อย่างไรก็ตามคุณไม่เห็นหรือว่าคุณนั่งข้างฉันมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว ขณะที่คิดอยู่เขาก็ห่อปลาทะเลที่เตรียมไว้เกือบร้อยตัวด้วยใบตองแล้วเดินไปที่กองไฟ ในอีกด้านหนึ่งหนานชิวชิวกำลังล้อเลียนเย่กูอี้ด้วยเสียงต่ำแล้ว เด็กผู้หญิงสองคนกำลังพูดคุยกันที่นั่นโดยไม่รู้ว่าพวกเขากำลังพูดถึงอะไร อย่างไรก็ตาม เมื่อเทียบกับฉากหลังของกองไฟใบหน้าที่สวยงามของเย่กูอี้ดูเหมือนจะแดงเล็กน้อย หลังจากที่หัวอีเห้ากลับมาเขาก็เริ่มย่างปลาทันทีส่วนผสมได้รับการจัดเตรียมไว้นานแล้ว เขาใช้ข้อเท็จจริงเพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่งของเขาให้หลายคนที่ไม่เคยกินปลาย่างของเขามาก่อน ความเร็วในการย่างไม่เคยเร็วเท่ากับความเร็วในการกิน จนกระทั่งปลาย่างชิ้นที่หกสิบออกมาจากเตาอบที่หัวอีเห้าได้กัดครั้งแรก ซุปปลาแสนอร่อยข้างนอกเกรียมข้างในนุ่มปลาย่างกลิ่นหอมเข้มข้นทะเลระยิบระยับ พระจันทร์บนทะเลที่สดใสชายหนุ่มและหญิงสาวนอกจากไฟนี้แล้วยังมีการร่างภาพที่สดใสอีกด้วย อาหารเย็นสุดหรูช่วยขจัดความเหนื่อยล้าจากการเดินทางในหนึ่งวันหลังจากรับประทานอาหาร ทุกคนไม่จำเป็นต้องกางเต็นท์แค่นั่งรอบกองไฟและนั่งสมาธิด้วยตัวเองทุกๆชั่วโมงแต่ละคนจะผลัดกันเฝ้าดู หลังจากคืนแห่งความเงียบงันหัวอีห้าวและคนอื่นๆก็ออกเดินทางอีกครั้งในเช้าวันรุ่งขึ้น เช่นเดียวกับที่เขาพูดเมื่อวานนี้ทันทีที่พวกเขาออกเดินทางพวกเขาก็บินตรงไปใต้ทะเล พวกเขาก็มุ่งหน้าไปยังห่างไกลออกไปอย่างรวดเร็ว หลังจากบินไปในทะเลประมาณสิบไมล์ แนวชายฝั่งก็พร่ามัวเล็กน้อยในระยะไกล จากนั้นหัวอีเห้าก็เปลี่ยนทิศทางและมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก บินข้ามทะเลได้เร็วกว่ามากเพราะไม่ต้องอ้อมแต่หัวอีเห้าไม่กล้าพาทุกคนลงทะเลไปไกลเกินไป เนื่องจากมีสัตว์วิญญาณทะเลจำนวนมากและที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาสัตว์เหล่านั้นคือสัตว์ในตำนาน ซึ่งสามารถแข่งขันหรือเหนือกว่าราชาแห่งสัตว์วิญญาณในป่าชิงโต้ สองชั่วโมงต่อมาพวกเขาเริ่มเข้าสู่อาณาเขตทะเลของอาณาจักรสุริยันจันทราคราวนี้หัวอีเห้าต้องพาทุกคนบินไปไกลกว่านั้น ทั้งอาณาจักรชิงหลัวและอาณาจักรสุริยันจันทรานั้นเก่งในการรบทางเรือมาก แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่มีมาตรการป้องกันใดๆในทะเล ทั้งสองฝ่ายยังกลัวว่าอีกฝ่ายจะมาจากทะเลจึงมีกองเรือประจำการในบริเวณที่ผืนน้ำของทะเลจีนใต้มาบรรจบกัน อย่างไรก็ตามจำนวนกองทัพเรือไม่มากนักและวิญญาณนำทางที่ติดตั้งบนเรือของทั้งสองฝ่ายก็มีจำกัดเช่นกัน กองทัพเรือของอาณาจักรสุริยันจันทราแข็งแกร่งกว่า ไม่ใช่ว่าทั้งสองประเทศไม่ต้องการพัฒนากองทัพเรือของตนแต่เป็นเพราะในโลกของทวีปโต้หลัว การดำรงอยู่ของสัตว์วิญญาณทะเลได้จำกัดการพัฒนากองทัพเรือของพวกเขาอย่างมาก เมื่อกองทัพเรือมีขนาดใหญ่เกินไปสัตว์วิญญาณทะเลจะเริ่มการโจมตีอย่างแน่นอนไม่ต้องพูดถึงลึกลงไปในทะเล นี่คือเหตุผลว่าทำไมก่อนการปะทะกันระหว่างทวีปสุริยันจันทราและทวีปโต้หลัว ทั้งสามประเทศในทวีปโต้หลัวไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีทวีปสุริยันจันทราอยู่ในโลกนี้ไม่ว่าจะมีกี่ทวีป ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสำรวจกันและกันเนื่องจากการมีอยู่ของสัตว์วิญญาณแห่งท้องทะเล เนื่องจากกองทัพเรือไม่สามารถพัฒนาได้การทำสงครามทางบกจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดโดยธรรมชาติ